สวัสดีค่ะ น้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จะมาแนะนำนิทานญี่ปุ่นเรื่อง นกกระเรียนยอดกตัญญู นกกระเรียนยอดกตัญญู ก่อนอื่นพี่ขอแนะนำเพื่อนๆที่จะมาทำหน้าที่เล่านิทานดังต่อไปนี้ค่ะ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น มีชายหนุ่มฐานะยากจนคนหนึ่ง พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก เขาจึงต้องอยู่ตามลำพัง โดยหาเลี้ยงชีพด้วยการตัดไม้ในป่าไปขาย วันหนึ่ง เขาแหงนหน้ามองท้องฟ้าในขณะที่กำลังตัดไม้ในป่า แล้วก็บังเอิญเห็นอะไรบางอย่างกำลังตกลงมาจากท้องฟ้า
เอ๊ะ นี่มันนกกระเรียนนี่นา ตกลงมาได้ยังไงกันนะ อ้าว เจ้าถูกยิงหรอกหรอ น่าสงสารจริงๆ ทนเจ็บหน่อยนะ ข้าจะช่วยดึงธนูออกจากปีกของเจ้าให้ เฮ้อ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว ข้าจะทำแผลให้นะ หายเจ็บแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็รีบบินกลับบ้านเถอะ แล้วระวังอย่าให้ถูกยิงอีกล่ะ เพราะข้าคงไม่ได้อยู่ช่วยทุกครั้งหรอกนะ โชคดีนะเจ้านกกระเรียง อะ ค่ำแล้ว ฝนใกล้จะตกอีกต่างหาก รีบกลับบ้านดีกว่า เอ๊ะ ใครมาจุดไฟในบ้านน่ะ มีใครอยู่ในบ้านของเรากันนะ
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ดีจังเลย อาหารที่ข้าเพิ่งทำยังร้อนๆอยู่ รีบมากินสิจ๊ะ
เฮ้ย เจ้าเป็นใครน่ะ แล้วเข้ามาในบ้านข้าได้ยังไง
ข้าขออยู่กับท่านที่นี่ ในฐานะภรรยาของท่านได้ไหมจ๊ะ
ฮะ ไม่ได้หรอกจ้ะ ข้ายากจนมาก ไม่มีเงินทองจะไปขอมั่นเจ้าหรอกนะ คนอย่างข้าไม่คู่ควรกับเจ้าหรอก
เงินทองไม่สำคัญสำหรับข้าหรอกนะ ข้าไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีบ้าน ได้โปรดให้ข้าอยู่ที่นี่ในฐานะภรรยาของท่านเถอะ ข้าไม่มีที่ไปแล้วจริงๆ
เฮ้อ ลำบากใจจริงๆนะ แต่ว่าถ้าเจ้ายืนยันอย่างนั้น ข้าก็ยินดีต้อนรับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเช่นกันครับ
ชายหนุ่มรู้สึกดีใจมาก ที่อยู่ๆก็มีหญิงสาวแสนสวยมาเป็นภรรยา โดยไม่รังเกียจชายหนุ่มฐานะยากจนอย่างเขาเลย ทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ภรรยาแสนสวยของเขาได้ขอร้องให้เขาช่วยทำกี่ทอผ้าให้เธอหน่อย เขาก็รีบทำให้โดยไม่รีรอ
เสร็จแล้วล่ะ เสร็จแล้วล่ะ กี่ทอผ้าที่เจ้าให้ข้าทำเสร็จแล้วนะ อยู่ในห้องนั่น
ขอบคุณมากนะจ๊ะ ข้าพอมีฝีมือเรื่องทอผ้าอยู่บ้าง เลยคิดว่าจะทอผ้าให้ท่านนำไปขาย เผื่อว่าเราจะมีเงินซื้ออาหารดีๆมาเก็บไว้บ้างนะจ๊ะ ว่าแต่
ทำไมมีอะไรหรอจ๊ะ
ข้าต้องใช้เวลาทอผ้า7 วัน 7 คืน ระหว่างนั้น ท่านต้องสัญญาว่าท่านจะไม่เปิดประตู ไม่แอบดู เพราะมันเป็นประเพณีของบ้านข้า ท่านสัญญาได้ไหม
ทำไมต้องทำแบบนั้นนะ แต่ว่าก็ได้จ้ะ ข้าสัญญา
หญิงสาวผู้เป็นภรรยา เข้าไปทอผ้าในห้องนั้นถึง7 วัน 7 คืน แม้ว่าชายหนุ่มจะเป็นห่วงภรรยามากแค่ไหน แต่เขาก็ไม่สามารถเปิดประตูเข้าไปดูแลนางได้ เพราะสัญญาที่ให้ไว้ แล้วในที่สุด นางก็เดินออกจากห้องพร้อมกับผ้าผืนสวยงามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้
เสร็จแล้วจ้า
โอ้โห เกิดมาข้าเพิ่งจะเคยเห็นผ้าที่ทอได้สวยงามขนาดนี้นะเนี่ย สวยจริงๆ <laughs> เห็นแล้วน้ำตาจะไหล เจ้าคงเหนื่อยมากสินะ สีหน้าดูไม่ดีเลย
ข้าไม่เป็นไรมากหรอกจ้ะ แค่นอนน้อยไปหน่อย ท่านรีบนำผ้าผืนนี้ไปขายเถอะ ข้าเชื่อว่าต้องได้ราคางามแน่ๆ
ได้จ้ะ งั้นข้ารีบไปก่อนนะ เจ้าก็พักผ่อนให้มากๆล่ะ แล้วข้าจะรีบกลับมา
หญิงสาวมองตามสามีด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย เธอมีความลับบางอย่างในใจที่ไม่สามารถบอกได้ แต่ขอให้สามีของเธอมีความสุข เธอก็ดีใจแล้ว ระหว่างทางไปตลาด ชายหนุ่มได้พบกับเศรษฐีผู้มีฐานะร่ำรวยที่สุดในเมืองด้วยความบังเอิญ ท่านเศรษฐีเห็นผ้าทออันสวยงามในมือของชายหนุ่ม แล้วก็รู้สึกประทับใจยิ่งนัก
เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มเจ้าจะไปไหนหรือ
อ๋อ ข้าจะรีบนำผ้าที่ภรรยาของข้าทอไปขายที่ตลาดนะขอรับ
ภรรยาของเจ้าเป็นผู้ทอหรือ เจ้าไม่ต้องไปถึงตลาดหรอก ข้าจะซื้อผ้าผืนนี้เอาไว้เอง
โอ้โห เงินจำนวนมากขนาดนี้ข้าละไว้ไม่ได้หรอกท่าน ผ้าทอของภรรยาข้าไม่มีราคาสูงขนาดนี้หรอก
รับไว้เถอะ เงินจำนวนนี้คู่ควรกับผ้าผืนนี้แล้ว ผ้าที่ทอด้วยขนนกกระเรียนแบบนี้ หายากยิ่งกว่าทองคำเสียอีก ภรรยาของเจ้าทอผ้าผืนนี้เพียงผืนเดียวเองหรือ
ข้าก็ไม่แน่ใจ เพราะข้าไม่ได้เห็นตอนนางทอผ้า ก็เลยไม่รู้ว่าทอได้กี่ผืน
เอาอย่างนี้นะพ่อหนุ่ม เจ้าลองกลับไปถามภรรยาของเจ้า ว่ามีผ้าทอแบบนี้อีกหรือไม่ ถ้ามีให้รีบมาบอกข้า ข้าจะขอซื้อไว้ทุกผืน ด้วยเงินที่มากกว่านี้อีก2 เท่า ว่าแต่บ้านของเจ้าอยู่ทางไหนหรือ
อยู่ตรงชายป่าด้านนู้นขอรับ ไว้ข้าจะรีบถามภรรยาของข้าให้นะขอรับ
ดีมาก <laughs> ข้าอยากเห็นผ้าผืนอื่นๆ จริงๆเลย มันต้องงดงามไม่แพ้ผืนนี้แน่ๆ ข้าไปแล้วนะ
ขอรับ
ชายหนุ่มรีบเดินทางกลับบ้านด้วยหัวใจพองโต นึกในใจว่าเงินจำนวนมากกว่านี้อีกหรือ เราจะได้ร่ำรวยกันเสียที ภรรยาของเขาต้องดีใจมากแน่ๆ
ข้ากลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ผ้าทอของข้าขายได้ไหม
ยิ่งกว่าขายได้อีกนะ เจ้าดูสิ ข้าไม่เคยมีเงินมากขนาดนี้มาก่อนเลย เราจะรวยแล้ว เราจะรวยแล้ว
ดีจังเลย เราคงมีเงินซื้ออาหารดีๆ ไว้กินได้อีกนาน
ไม่เพียงแต่มีอาหารดีๆกินนะ ท่านเศรษฐีบอกว่า ถ้าเจ้าทอผ้าแบบนี้ได้อีก ท่านจะให้เงินมากกว่านี้อีกหลายเท่าแน่ ทีนี้ล่ะ เราจะมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ มีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ เจ้าทอผ้าให้ข้าอีกนะ
เออ แต่ว่าข้า
นะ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  ข้าอยากได้เงินมากกว่านี้อีก ข้าอยากได้อีก
แม้ว่าหญิงสาวจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างยิ่ง แต่เมื่อเห็นสามีของเธอมีความสุข เธอก็รู้สึกมีความสุขไปด้วย
ตกลงจ้ะ ข้าจะทอผ้าผืนใหม่ให้ท่าน
ชัยโย ขอบใจเจ้ามากนะ ขอบใจเจ้าจริงๆ
แต่ท่านต้องรักษาสัญญากับข้านะ ว่าจะไม่แอบดูข้าทอผ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามเปิดประตูห้องทอผ้าเด็ดขาด
นี่เจ้าไม่สบายหรือ ไม่สบายมากไหม ข้าว่าเจ้าไปนอนพักผ่อนดีกว่านะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ข้ารีบไปทอผ้าดีกว่า
วันนี้เป็นวันที่6คืนที่6แล้ว ที่เสียงทอผ้าดังเป็นจังหวะ สลับกับเสียงไอเป็นระยะของหญิงสาว เขาไม่ได้เห็นหน้าภรรยามาถึง6วัน แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่าที่ว่า เขาไม่สามารถดูแลเธอได้เลย แม้ว่าจะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันก็ตาม
เจ้าพักบ้างก็ได้นะ ข้าไม่ได้รีบขนาดนั้นหรอก เจ้ากินอะไรสักหน่อยไหม ข้าจะไปต้มข้าวร้อนๆมาให้ อาการป่วยของเจ้าเป็นยังไงบ้าง ข้าเป็นห่วงเจ้าใจจะขาดแล้วรู้ไหม
ชายหนุ่มรู้สึกกระวนกระวายใจ เงินทองมากมายดูเหมือนจะไม่มีความหมายกับเขาเลย หลายวันมานี้ เขามีเงินซื้ออาหารดีๆก็จริงอยู่ แต่เขาก็ต้องนั่งรับประทานคนเดียว เขามีเงินซื้อผ้าห่มเนื้อดีผืนใหญ่ๆ แต่เขาก็ต้องนอนใต้ผ้าห่มผืนนั้นตามลำพัง
เงินทองมากมายจะมีความหมายอะไร ถ้าไม่มีเจ้าอยู่เคียงข้างข้า จะว่าไปแล้ว ข้าก็นึกสงสัย ขนนกกระเรียงหายากยิ่งกว่าทองคำ แล้วนางไปหาขนนกกระเรียงมากมายขนาดนี้มาทอผ้าได้ยังไงนะ แล้วทำไมต้องห้ามข้าแอบดูนางทอผ้าด้วย ในห้องนั้นมีความลับอะไร ข้าอยากรู้แล้วสิ
ชายหนุ่มค่อยๆเดินเข้าใกล้ประตูที่ภรรยาของเขากำลังทอผ้าอยู่ ความสงสัยรุมเร้าเข้าในหัวใจจนเก็บไม่อยู่ เขาค่อยๆเอื้อมมือไปที่ประตู
ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ เราต้องไม่ผิดสัญญา แต่ข้าเป็นสามีของนางนะ ทำไมข้าจะดูไม่ได้ล่ะ นั่นสิ แค่ขอดูนิดหน่อยเอง จะเป็นไรไป นางต้องให้อภัยข้าอยู่แล้วล่ะ
ชายหนุ่มตัดสินใจแง้มประตูแอบดูภรรยา แต่สิ่งที่เขาเห็นในห้องทอผ้า ทำให้เขารู้สึกตกตะลึงจนหัวใจแทบหยุดเต้น
นั่นมันคืออะไรน่ะ ภรรยาของข้าอยู่ไหน ภรรยาข้าล่ะ ข้าต้องตาฝาดแน่ๆ
ชายหนุ่มเดินเข้าใกล้ประตูอีกครั้ง เขากลั้นใจกระชากประตูออก แต่สิ่งที่เขาเห็นในห้องทอผ้า ทำให้เขารู้สึกตกตะลึงจนหัวใจแทบหยุดเต้น
ไม่จริง ไม่
ท่านผิดสัญญากับข้า ท่านรับปากแล้วว่าจะไม่ดูข้าทอผ้าไม่ใช่หรือ
ข้าสัญญากับภรรยาของข้าไม่ใช่เจ้า
ท่านจำได้หรือไม่หลายเดือนก่อน ท่านเคยช่วยนกกระเรียงตัวหนึ่งไว้
เจ้าคือนกกระเรียงที่บาดเจ็บตัวนั้นนะหรือ
ใช่แล้ว ข้าอยากตอบแทนพระคุณของท่าน จึงแปลงร่างมารับใช้ท่าน แต่เมื่อท่านเห็นร่างที่แท้จริงของข้าแล้ว ข้าก็ไม่สามารถอยู่กับท่านได้อีกต่อไป มันเป็นกฎที่ห้ามมนุษย์เห็นร่างที่แท้จริงของเรา ลาก่อน
เจ้าคงเจ็บปวดมากสินะ ที่ต้องดึงขนของตัวเองทอผ้าให้ข้า ข้าขอโทษ อย่าจากข้าไปไหนเลย ข้าผิดไปแล้ว เจ้าจะเป็นใครก็ได้ ยังไงข้าก็รักเจ้า ให้อภัยข้าเถอะนะ
ขอให้ท่านมีความสุขนะ ดูแลตัวเองให้ดีๆ ลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน
ข้าไม่ดีเอง ข้าผิดไปแล้ว ได้โปรดอย่าจากข้าไปเลย
แม้ว่าชายหนุ่มจะร้องไห้คร่ำครวญและตะโกนเรียกภรรยา ผู้มีร่างที่แท้จริงเป็นนกกระเรียนอย่างไรก็ตาม นกกระเรียนตัวนั้นก็ไม่มีทีท่าจะหันกลับมามองชายหนุ่มผู้เป็นสามี ซ้ำยังคงบินสูงขึ้นสูงขึ้น และกระพือปีกเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนจะกล่าวลา ก่อนจะบินหายไปจากท้องฟ้าในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูและความเมตตานำมาซึ่งความสุข แต่ความโลภและการผิดสัญญาจะนำมาซึ่งความทุกข์และความสูญเสีย